เรื่องราวของความเป็นเพื่อนดูท่าจะสนิทกันมากขึ้นแล้วพี่อุ่น คู่นี้นะฮะต้องบอกว่าอีกคนนึงก็ศิลปินระดับโลกอีกคนนึงก็คือเต้นเก่งระดับแบบไทยแบบระดับโลกเหมือนกันนะ
อืม
แบมแบมกันพี่มุกครับกับธามไทแพลงศิลป์นะฮะต้องบอกว่าทั้งคู่ได้ไปแจมร่วมเพลงกันใช่ไหมก็นี่แหละฮะมีโมเมนต์ฮาๆได้มาเสิร์ฟให้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยล่าสุดธามไทได้รับเชิญขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
เขาบอกเขาฟิตร่างกายเตรียมความพร้อมนะครับที่สำคัญที่สุดธามไทเขาเคยบอกว่าเขาเคยเท
ฮะ
แบมแบมมาแล้วด้วย
ธามไทเทแบมแบม
ถูกต้องแต่ว่าเทเรื่องอะไรฟังเสียงสัมภาษณ์พร้อมกันครับเชิญครับ
โอ้ยเขามาซ้อมเต้นกับผมหลายวันแล้วฮะเขาพร้อมมากเลยคนนั้นอะชวนผมไปไหนทุกวันเลยมันว่างเหลือเกิน
เพราะเขาอยู่เขาอยู่ไทยตอนนี้
ใช่เขาชอบครับใช่ซ้อมเต้นซึ่งนัดซ้อมเองด้วยนะฮะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแดนเซอร์ไม่ได้เกี่ยวกับค่ายเลย
เออ ไม่ลง
เราก็จะรีบไปไหนวะเขาเต้นเก่งอยู่แล้ววันเดียวก็ได้แล้วฮะต้องทันครับเพราะมันมันกำชับผมมาแล้วครับ ไม่ทันไม่ได้ครับเขาเป็นศิลปินระดับโลกอะเนาะเขา เขาอยากได้อะไรต้องได้ครับเราเคยเทไปแล้วครับไม่แต่ว่าไปกินข้าวกัน
อ๋อ
คุณจะเป็นศิลปินระดับโลกได้คุณต้องเทศิลปินระดับโลกลงมาก่อน
โอ้
แบมแบมมันโดนเทมาแล้ว ผมอยากจะบอกเขาว่างานนี้ผมจะไม่เดินเข้าไป
อืม
ผมต้องลอยเข้าไปเท่านั้นจะไม่ไม่ขยับขาเลย
จากไหน ลอยจากไหน
ผมจะลอยตั้งแต่ตั้งแต่จอดรถลงมาแล้วผมจะลอยขึ้นไปเลยจนกระทั่งโชว์ผมจะขยับขาตอนนั้นทีเดียวต้องแบมแบมลงมารับเองด้วย
โอ้ ถ้าแบมแบมไม่เดินออกมา
ผมก็จะไม่ลงจากรถ
เออ
มีต้องฟิตครับเพราะเขาก็ฟิตอยู่เหมือนกันไปจับจับมาแล้วเขาก็ฟิตอยู่ครับ
เปิดเปิด โอ้ แค่ไหน
แขน
นี่เป็นไงธามไทเขาบอกคอนเสิร์ตเดี๋ยวเขาจะลอยไปนะเขาไม่เดินไปนะหลังๆน่าจะฟังพี่ป๋องกพลเยอะนะพี่ธามไทนะเออเทนี่คือเทกินข้าวเออนัดกินข้าวแล้วไม่ได้ไปเฉยๆใช
อ๋อ ไม่ใช่เทงานแหม่ศิลปินระดับโลกขนาดนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรื่องการเทกินข้าวกินข้าวติดงานก็เข้าใจกัน
เออ ใช่อืม
นะครับ